สวัสดีค่ะน้องๆ เจอกับพี่กระต่ายในคลิปวิดีโอนี้อีกแล้วนะคะ วันนี้มีสกุชชี่ตัวใหม่นะคะ ของทางร้านชวานะคะ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลย เป็นเมลอนนะคะ ซึ่งจะเป็นเดี๋ยวพี่กระต่ายให้ดูใกล้ๆ
มียอดชำระห้าร้อยหกสิบหก
อันนี้จะเป็นสกุชชี่เมลอนนะคะ จะบอกว่า slow มากๆเออเป็นไง slow ไหม ดูดิ slow สุดๆไปเลย แล้วก็ตัวนี้นะคะ เขาจะมีลายเส้นของร้านชวาด้วยนะ มองเห็นไหมอยู่ตรงนี้ จะมีลายเส้นร้านชวาอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นแบรนด์ของร้านชวาเลยนะคะ แต่ว่าน่าจะวางจำหน่ายในเร็วๆนี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ของยังไม่ออกมานะคะ ขอโทษค่ะ นี่ มองไม่เห็นลายเส้นใช่ไหม เพราะว่าเล็กมากๆ เดี๋ยวจะอยู่ตรงนี้ สโลว์มากๆเลยอะ ขนาดก็จะพอดีมือนะคะ ไม่ได้ลูกใหญ่จนเกินไป หรือว่าไม่ได้ลูกเล็กจนเกินไปนะนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูอีกทีดูดีดูดีโอ้ว้าวสโลว์สุดๆไปเลย แล้วจะบอกว่ากลิ่นหอมมากๆนะคะ เหมือนกลิ่นเมลอนเลยนะคะ น่ากินสุดๆไปเลย <laughs> หิวเลยอะ ดูดิสโลว์มากๆเลยนะคะ นี่เดี๋ยวบีบให้ดู <laughs> ดูดูดูนะ ดูนะ เห็นนะ คือหอมมาก หอมมาก ดู เห็นไหม ลูกก็ขนาดก็จะกลางๆ ไม่ได้เล็ก ไม่ได้ใหญ่จนเกินไป ดูดูดู ดูนะ บีบเลย อ่า เป็นไง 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 สโลว์มากนะคะ ตอนนี้ตัวเจ้าเมลอนนะคะ สกุชชี่เมลอนยังไม่ได้วางจำหน่ายนะคะ แต่ว่าเร็วๆนี้นะคะ น้องๆคนไหนที่สนใจเดี๋ยวพี่กระต่ายจะแปะลิงก์ของร้านชวานะคะ หรือว่าเข้าไปดูในเอ่อร้านชวาเขาจะมี channel ที่ YouTube ด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่กระต่ายจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ถ้าน้องๆสนใจก็เข้ามาสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ มาลงชื่อจับจองกันไว้ก่อนนะ ส่วนราคานี่ยังไม่ออกเหมือนกันนะคะ ยังไงน้องๆก็ลองถามพี่กิฟเข้าไปที่ร้านชวาได้เลยนะคะ ไลน์ ไอ ดี นะคะ จะอยู่ด้านใต้คลิปนะคะ ลองแปะเข้าไปดูเนาะ หอมมาก น่ากินสุดๆ